เรา อยากจะรวย อยากจะมีสมบัติคือนิยมในวัตถุ ไม่ได้เป็นธรรมนิยมคือนิยม ความคุณค่าทางจิตใจ ยุคนี้มันจะมีข้อด้อยตรงนี้ฮะ เขาจะเอาวัตถุมาล่อ ตรงไหนฮะ มาล่ออกุศลมูลคือรากเหง้าแห่งอกุศลอยู่ในใจสามกองนะคือโลภะความโลภ โทสะความโกรธโมหะความหลง โดยเฉพาะข้อแรกกองแรกคือโลภะเนี่ยเป็นรากเหง้าแห่งอกุศลความโลภนี่แหละฮะ เมื่อโลภแล้วก็ถูกเขาหลอกง่ายๆคนอยากรวยเร็วใช่ไหมครับ ขาดสติ ขาดปัญญาในเฉพาะยุค โซเชียลนี่ เขาบอกอยากรวย ทำนั่นกดนั่นกดนี่นะครับ อยากรวย ทำนั่นทำนี่รวยทางลัดรวย เร็วเพราะความโลภฮะ เงินทองอยู่ใน ตัวก็หายไปนี่ อย่างที่ผมกล่าวมาสักครู่นี้นะครับบางทีนะฮะ เอาเงินวัตถุเนี่ย มา เพราะวัตถุเห็นเงินมากกว่า แสดงอันที่มีคอร์สนะครับ ปฏิบัติธรรมเข้าถึงพระนิพพาน 25,000 บาทก็แสดงว่าคุณค่าพระนิพพานมีค่าแค่ 25,000 ใช่ไหมเนี่ยคนเห็นคุณค่าของเงินวัตถุมากกว่าจิตใจอีกแต่ซึ่งความเป็นจริงแล้วแม้พระโสดาบันยังมีค่ามากกว่า ดังที่กล่าวแล้วปัตถพยาเอกราชเชนะความเป็นเอกราชในแผ่นดินทั้ง ในแผ่นดิน นะสัคคสะสมณวาโสตปฏิปรังวรังความเป็นโสดาปัตติผลพระอริยบุคคลขั้นต่ำเนี่ยมีค่ามากกว่า การเข้าถึงสวรรค์ด้วย นะสัพพะโรกาธิปัจเจนะโสตาปฏิปรังวรังความเป็นพระโสดาปัตติผลนี่ประเสริฐกว่า ความเป็นใหญ่ ความเป็นอธิปไตยความเป็นใหญ่ในโลกทั้งปวง นี่เพราะฉะนั้น คนไม่เห็นธรรมนะเอาเงินแค่ 25,000 บาทมีค่าเท่ากับนิพพานเนี่ยคนหลงวัตถุคนโง่ยังเปื้อนด้วยกิเลสเปื้อนอะไรต่างๆมาเทียบแค่นี้นะฮะ นี่ผมพูดอย่างนี้ว่า พระเผื่อมีคงจะ เห็น จริงๆแล้วนะธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ พระธรรมนะมีคุณ6ประการ ที่สวดนะสวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมอันพระผู้มีพระเจ้าประการที่หนึ่งตรัสไว้ดีแล้วสันทิฏฐิโก ผู้ปฏิบัติเห็นเอง เอหิปัสสิโกเชิญมาดูได้ทดสอบได้ โอปนยิโกควรน้อมเข้ามาใส่ตัวปฏิบัติธรรมจะน้อมมาสู่ตัวเอง ปัจจัตตังวิหิตโปวิญญูหิอันมีอยู่ชนเพียงรู้เฉพาะตนและเป็นอาการิโกไม่ขึ้นโดยกาลเวลา ปฏิบัติตอนไหนเห็นผลตอนนั้นเอาเฉพาะข้อเดียวพระธรรมคุณข้อเดียว คือโอปนยิโกน้อมเข้ามาใส่ตัวเนี่ยข้อเดียว ธรรมะเนี่ยมีคุณอันนี้ เช่นว่าเราทุกข์เนี่ย ถ้าไม่มีธรรมจะไปโทษคนโน้นโทษคนนี้ให้มาไม่ใครด่าเราเนี่ยไปโทษเขาด่าความจริงแล้ว ต้องดูใจตัวเราโอ้มันธรรมดาของโลก นินทาประสังสารนินทาสรรเสริญจะทำดีแค่ไหนก็โดนด่าโดนว่าจะทำชั่วแค่ไหนก็โดนด่านั่นว่า นัตถิโลเกอนินทิโตคนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก นี่ อันเนี้ยฮะจะรู้แล้วอ๋อธรรมดาโลกจะดูที่ใจเราโอ้เราต้องรักษาใจเราอย่าให้หวั่นไหว แม้จะตั้งจะเจอทุกข์อะไรก็ตามที่เกิดเราเช่นคนอื่นมาตีหัวเรา คนปฏิบัติธรรมจะต้องเห็นว่าแม้เราไม่ได้ไปก่อเหตุนะ เรื่องกฎหมายก็ไปแต่ความจริงแล้วเราอาจจะเป็นกรรมของเราผลที่เราทำแต่อดีตชาติที่เราไม่เห็นไปทำเขาร้ายก่อนมันมีเหตุผลเสมอไม่มีบังเอิญ เนี่ยจะรู้แล้วก็เราเวรก็ไประงับต่อถ้าไปตีต่อมันก็เวรสร้างไปเรื่อยประมาณนี้ เราไปด่าเขาก่อนเขาก็ด่ากลับเพราะฉะนั้นคนมีธรรมะมีศีลจะไม่มีเวรอะไรมากจะระงับแต่เวรอาจจะมีมาเพราะ กรรมที่สร้างไว้ก่อนถามว่าใครทำกรรมก็ตัวเองนั่นแหละฮะ นี่เพราะฉะนั้นเราจะหยุดกรรม ได้ก็เราทำกรรมปัจจุบันอดีตแก้ไขไม่ได้จะดีหรือไม่ดีที่ผ่านมาแก้ไม่ได้ แต่ปัจจุบันแก้ไขได้เสมอ นี่ เพราะฉะนั้นคนปฏิบัติธรรม ธรรมะ ทำให้อยู่ในโลกได้ยังรู้เท่าทัน ไม่ไหวไปตามโลกแม้ว่าในโลก ตัวอย่างยุคในปัจจุบันนี้ กระแสที่แมลงคือสื่อเป็นกระแส ถ้าเราดูก็เพียงแต่ว่าผู้ดูเหมือนกับขึ้นภู ดูเบื้องล่างขึ้นภูเขาดูเบื้องล่างดูไป หรือเป็นคนดูนักมวยชกกันดูไปอย่าไปเอาให้เขาชก แต่ถ้าดูไปแล้วมันหวั่นไหวทำก็สงบนิ่งกลับมาที่ตัวน้อมเข้ามาเป็นโอปนยิโกเอาธรรมะไว้ในใจ เหมือนกับเรากราบพระคนมีธรรมกราบพระ กราบพระพุทธรูปกราบจะถึงพระพุทธคุณ ไม่ใช่กราบอิฐหินปูนทรายนะฮะคนมีธรรมะ กราบถึงพุทธคุณคืออะไรเอาคุณพระพุทธคุณ3ประการ ปัญญากรุณาบริสุทธิ์ กราบแล้วจะเกิดความสว่างกราบเกิดปัญญารู้ผิดชอบชั่วดี นะ กราบแล้วจิตใจจะเกิดความสงสารสรรพสัตว์ มีเมตตากรุณาในใจ กราบแล้วจะได้ความหมดจด ละโลภโกรธหลงได้อย่างน้อยก็เบาบางลงได้นะได้ปัญญากรุณาบริสุทธิ์กราบนี่คือกราบถึงพระ ไม่ใช่สักแต่ว่ากราบไม่ถึงพระ เอาใจกราบนี่ เพราะฉะนั้นคนมีธรรมเหมือนมีพระประจำใจครับ ผมพูดนี่ อัดอั้นในใจ พูดแล้วรู้สึกสบายใจ เพราะว่าสิ่งที่เรารู้ เราอยากจะเผยแพร่ออกมาให้คนอื่นรู้ว่าเนี่ย ของประเสริฐในโลกเป็นสมบัติ เป็นบรมสมบัติของโลก ซึ่งเราพอจะทราบเราพอจะรู้ก็อยากเผยแพร่ไป คนอื่นจะรู้หรือไม่เห็นอะไรก็ แต่มอบไว้ให้แก่วิจารณญาณของวิญญูชนได้รู้ ไม่บังคับให้เชื่อกันพิจารณาเหตุผล เพราะในยุคกระแสนี้มันจะมีสื่อ หลายอย่างมาผมก็ขอเป็นกระบอกเสียงหนึ่งในฐานะที่ ถือว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ผมเข้าใจผมเองฮะใครจะคิดยังไงแล้วแต่ โดยเฉพาะธรรมะ ของพระพุทธเจ้าก็ได้ศึกษามา ก็เห็นว่า ยิ่งเผยแพร่ไปไพศาลเท่าไหร่ ยิ่งมีค่าเท่านั้นเพียงผิดแผกแตกต่างกับสมบัติทางโลกนะ คนมีที่100 ไร่นะให้ไป50คน กระจายไปยิ่งให้ยิ่งน้อยลง บางคนแทบจะไม่ได้เลย กระจายไปแต่สมบัติคือพระพุทธศาสนาคำสอนอันประเสริฐเนี่ยเราบอกไป ฆราวาสบางคนก็บอกว่า สึกอยากสวดบวชอยากร้องเพลงเนี่ย พุทธวินัยขัดใจพระพุทธธรรมะขัดใจโยมแต่ว่าการพูดอย่างนี้นะครับ อย่างน้อยแล้วนะครับ โอกราบพระคุณท่านนะครับพระคุณท่านบัญชา จันงามนะครับ สาธุครับ บอกออกไปแล้วอาจจะเป็นสื่อสื่อหนึ่งนะครับที่ ทำให้ อยู่ในโลกโซเชียลวันหนึ่งผมตายแน่นอน เพราะมันติดตัวผมมาตั้งแต่เกิด เมื่อผมตายไปแล้วอันนี้อาจจะเป็นสื่อ ที่ผมฝากไว้ในโลก นะครับพระองค์บอกว่า นึกถึงความตายทุกลมหายใจ ท่านถามภิกษุเธออยู่ด้วยนึกถึงความตายวันละเท่าไรบางรูปบอกวันละ3 หน 7 หน พระองค์บอกว่านั่นประมาทและต้องทุกลมหายใจซึ่งผิดกับทางโลกนะครับ ทางโลกบอกว่าพูดถึงความตายเป็นอัปมงคล แต่ทางพระบอกว่าเป็นมงคล แล้วก็ยังมีอยู่ในอนุสติ10ประการ1ใน10ก็คือมรณสติ ระลึกถึงความตายที่จะมีแก่ตน นึกถึงแล้วเนี่ยไม่ใช่ สังกตายนะฮะ นึกถึงความตายไม่ใช่สังกตายไม่ต้องทำอะไรกูเกิดมากูก็ตายไปกูไม่ต้องทำอะไรอ่ะ รอความตาย อันนั้นคือไม่ใช่แบบพุทธะผู้รู้ พุทธะแบบรู้นึกถึงความตายอันมีแก่ตนแล้วก็เกิดความไม่ประมาทยิ่งไม่ประมาทว่าเราจะต้องตายนะ เรา มีสติปัญญา ก่อนจะตาย เราใช้ชีวิตอย่างคนดีหรืออย่างคนชั่ว ใช้แบบสุชีวิตหรือทุชีวิต ใช้อย่างเศรษฐชีวิตหรืออโมฆะชีวิตอโมฆะชีวิตคือชีวิตที่เป็นหมันไม่เกิดประโยชน์มี ชีวิตอยู่เพียงสักว่าลมหายใจเข้าออก เวลาตายก็เหมือนกับหมดคนกินข้าวไปในโลกคนหนึ่ง ทุกชีวิตอยู่อย่างชั่วลากอยู่ร้อนนอนทุกข์ ทำผิดต้องหลบหลบซ่อนๆเข้าน้ำก็ไม่ได้ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต อยู่แบบ หวาดระแวง แต่สุชีวิตอยู่อย่างชีวิตดีงามสง่าผ่าเผยเพราะมีศีลธรรม คนที่ไปอยู่ในคุกตารางนี่นะฮะต้องบอกก่อนจองเป็นคนใจเสาะขี้แพ้คือแพ้ใจตัวเองแพ้ความรัก ความโลภความโกรธความหลงที่ไปฆ่าคนอื่นก็เพราะแพ้ความโกรธในตัวเองเนี่ยผู้แพ้ แต่ว่า ไปทำคำเพื่อไปกำจัดอิสรภาพคนอื่นใช้ขอบเขตตัวเองมากไปสุดท้ายต้องตัวเองก็ถูกจำกัดอยู่ในที่แคบๆนี่เหมือนตกนรกทั้งเป็น ธรรมะของพระเจ้ายิ่ง ปฏิบัติแล้วจะน้อมมาสู่ตัวเราเองแม้ว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ที่วุ่นวายมากมาย ใจจะน้อมสู่ตัวเองแล้วแก้ที่ตัวเอง นะครับ ดังที่ผมกล่าวแล้วว่ามีใครมาด่ามาว่ามาฆ่าเรา ผู้ปฏิบัติธรรมจะดูตัวเองโอ้ เราเกิดในโลกนี้เราไม่พ้น ลาภมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์ไม่พ้น แล้วก็ อัตนาโจทยตานังจงเตือนตนในตนเองอดเตือนใจตัวเองต้องสงบไว้นะ เพราะเวลาเราตาย มาแต่กายไปแต่ตัว ไปแก่ใจของเรา พ่อแม่พี่น้องผัวเมียลูก ช่วยเราไม่ได้ต้องอัตหิอัตโนโถตนเป็นของตนทำใจให้สงบไว้ เป็นคน ท่านกล่าวไว้ว่า พระอุบาลีคุณูปมาจารย์จันทร์สิริจันทมหาเถระอดีตเจ้าวาดวัดบรมนิวาสท่านกล่าวไว้ว่า เป็นคนควรรู้เรื่องอรหัง ไว้แต่เมื่อเรายังสติพร้อมเรือจะออกมาหวังหาทอทันลือถ้ามัวแต่โง่บาปห้อมหอบหิ้วลงเหว ท่านบอกไว้ว่า เมื่อเรายังเป็นคนเนี่ยยังมีกำลังดีเนี่ย พยายามรู้อรหังอรหังคืออะไรทำใจให้สงบบ้างให้ว่างบ้างให้ว่างจากความโลภความโกรธความหลง ฝึกให้มันชินเพราะเวลาเราตายไปแล้วเนี่ย จะได้ฉวยใจที่สงบไปถ้าไม่เคยสั่งสมมันฮะวุ่นวายวุ่นวายตายไปมันไม่ได้ฉวยความสงบมันฉวยความวุ่นวาย เมื่อวุ่นวายแล้วในปัจจุบันวุ่นวายไปโลกหน้ามันก็วุ่นวาย ว่ากราบพระคุณท่านนะฮะ พระคุณท่านบัญชาจันงามครับถ้าผมอ่านไม่ผิดขอ อ่านชื่อผิดขอทานอภัยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรายังแก้ไม่ได้ไปชาติหน้าไม่ต้องกลัวมันแก้ไม่ได้อยู่วันยังค่ำเหมือนกับคนฆ่าตัวตายในภพนี้ที่เขาบอกต้องฆ่า500ชาติเพราะไปเจอปัญหาเดิมมันดลใจ ตามรอยคิดเดิมมันก็ต้องฆ่าไปเรื่อย จริงๆแล้วโลกนี่มันก็มีทั้งสุขทั้งทุกข์วิสัยโลกโศกสุขทุกข์ทุละ ต้องพบปะไปจนกว่าจะอาสันมันมีแน่นอน เราเจอปัญหา มันทำให้เกิดปัญญามีวิกฤตก็ทำให้เกิดโอกาส เอาง่ายๆแล้วฮะคนมีปัญญาไม่ต้องเกิดตกฟากบนบ้านนะเกิดตกกลางดินนี่นะฮะ ก็สามารถจะฟูมฟับผลักดันตัวเองถีบตัวเองให้ขึ้นเจริญรุ่งเรืองได้ถ้ามีธรรมถ้ามีมงคลข้อว่าอัตสัมมาปณิธิ การตั้งตนไว้โดยชอบ แม้จะจนแสนจนถ้ามีความตั้งตนไว้ชอบ แล้วก็ มีมงคลสำหรับการเริ่มแต่ไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาคนบูชาไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอโศกังเวรชังเขมัง จิตที่ไม่โศก ปราศจากมลทินคือธุลีและจิตที่เกษม ก็ถึงพระนิพพาน เนี่ยท่านสอนบันได38ขั้นไปสู่ความเจริญเป็นชั้นๆไปดีทั้งนั้น นี่ครับ นี่เพราะฉะนั้น การที่ในยุคปัจจุบันผมขึ้นหัวข้อไว้ว่า วัตถุนิยม นะครับ คนถูกหลอกง่ายเพราะว่ามีโลภะความโลภเป็น อกุศลมูลเพราะอะไรฮะ คนที่ตั้ง คอร์สปฏิบัตินิพพาน 25,000 บาทถึงนิพพานได้เขาเอามาหลอกคนมีความโลภในใจ จริงอยู่คนนั้นอยากจะพ้นทุกข์จริงอาจเห็นทุกความเกิดแก่เจ็บตายมันทุกข์มีเกิดถึงมีตาย นะครับ แต่คนที่นั่นแหละถามว่าพ้นทุกข์หรือยังคนที่ตั้งคอร์สมา ตัวเองยังมี ราคะโลภะโทสะโมหะในใจ จริงอยู่ครับบุญกุศลจะถึงนิพพานได้ต้องมีทานเป็นเบื้องต้นมีทาน ศีล ทานบารมีศีลบารมีเนกขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมีบารมี10ประการต้องมี เมื่อบารมี แก่รอบเขาเรียกว่าใช้คำว่าปริปากะแก่รอบเต็มที่แล้วก็บรรลุ ถ้าปรารถนาสาวกภูมิก็เป็นพระอรหันต์บารมี10ประการรอบทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา ถ้าปรารถนาปัจเจกภูมิเป็นพระพุทธเจ้า ก็คือเป็นพระพุทธเจ้าแต่ตรัสรู้โดยพระองค์เองเป็นปัจเจก พุทธเจ้า ความบารมีครบถ้วน30ทัศ เป็นพระสัมพุทธเจ้า สั่งสอนคนให้รู้ตามให้พ้นทุกข์ได้ ก็บำเพ็ญบารมีทาน10ประการนะเรียกว่า30ทัศเป็นทานบารมีเป็นบารมีเป็นอุปบารมีเป็นปรมัตถบารมี นี่ เนี่ยไม่ต้องใช้เงินจะมาเทียบกับเงินไม่ได้เลย เงิน 25,000 บาทคอร์สไม่ได้ผ่านไม่ต้องพูดถึงเลยฮะ เพียงแค่มีใจ มีความเพียรในใจ ปฏิบัติศีลนี่ไม่ต้องใช้เงินเลยนะฮะ อาศัยกายกับวาจา ภาวนานี่ไม่ต้องใช้เงินเลยครับใช้แค่ใจ เพราะฉะนั้นมันมีค่าต่ำมากเงินมันจะว่าแต่ 25,000 ล้านยังไม่มีค่า ความเป็นพระโสดาบันเนี่ยพระอริยบุคคลจะไม่ต้องถึงพระอรหันต์นะพระอริยบุคคลขั้นต่ำนะ ยังมีค่ามากกว่าอะไรบ้างมีพระบาลีว่า ปัทพยาเอกรัชเชนะ สักขสะสมณีนวาสัพพโรกาธิปัจเจนะโสตาปฏิภรังวรัง แปลเป็นภาษาไทยว่าความเป็นโสดาปฏิผลเนี่ยประเสริฐกว่าวรังประเสริฐกว่า ปัทพยาเอกราชนะกว่าความเป็นเอกราชในแผ่นดิน สักขสะสมณีนวา สักขสะคมณีนวากว่าการเข้าถึงสวรรค์ ในโลกนี้ด้วยในโลกหน้าด้วย สัพพะโรกาธิปัจเจนะกว่าความเป็นอธิปไตยหรืออธิบดีความเป็นใหญ่ ในโลกทั้งปวงเนี่ยพระโสดาบันขั้นต่ำเงิน 25,000 อันนี้เขาเอามาล่อคนโลภ ในยุคนี้วัตถุนิยมมาล่อ แหมไม่น่าเชื่อนะความโลภเอามาล่อหลอกคนปฏิบัติธรรมก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้อง อาศัย กับผมพูดนี่นะฮะ ทำไมบางคนบอกว่านี่มาอวดฉลาดไหม สึกอยากสวดบทอยากร้องเพลง พูดวินัยขัดใจพระพุทธมขัดใจโยมบางคนท่านนะบางคนท่านบัญชาจันงามก็ท่านก็มา กับผมไม่ได้เจตนาที่จะ อวดรู้ แต่รู้สึกมันมีค้างคาอะไรที่ว่าเรารู้อะไรเราอยากจะพูด บังเอิญว่าผมก็มีช่อง YouTube มหากรุง CHANNEL นะ แต่ก็สร้างมา ไอ้ส่วนอื่นๆที่มันมีปัจจัยพลอยได้จาก เป็นยูทูบเบอร์นะฮะยอมรับ ก็มีทางนี้แต่ทั้งนั้นผมตั้งใจจะเผยแผ่อุดมการณ์ของผมว่า ธรรมะนั้นเป็นสิ่งประเสริฐ เราก็อยากจะเผยแพร่ เพราะเชื่อว่าพระพุทธศาสนานั้นเป็นบรมสมบัติของโลก ไม่ใช่เฉพาะของชาติไทยอย่างเดียวของโลกนะพุทธศาสนาได้เกิดที่อินเดียนะ แต่มาเจริญในประเทศไทยประเทศศรีลังกาประเทศพม่าอะไรต่าง เพราะ คนมีปัญญาเชื่อได้ไม่บังคับ แต่ถ้าคนเชื่อว่าดี สมาธิที่เห็นว่าดีจริงเขาจะบังคับตัวเอง จะห้ามตัวเองเช่นศีลเนี่ยทำไมบังคับเลยท่านมีคำว่าเวรมณีเจตนาเป็นเหตุเว้นใช่ไหมเว้นจากการ ยังชีวิตสัตว์ให้ตกล่วงไปเว้นจากการถือเอาทรัพย์ที่เขาไม่ได้ให้เว้นจากการเพื่อเป็นในการเว้นจากการพูด มุสาวาทเว้นจากการดื่มสุราเมรัยเป็นที่ตั้งความประมาทถ้าบอกเว้นไม่ได้ห้ามแต่คนรู้มีปัญญาก็ห้ามตัวเอง พุทธศาสนาไม่ได้ห้าม พุทธองค์จึงตรัสว่าอาขาตาโรตถาคตาตถาคตเป็นเพียงผู้บอก ความเพียรเราต้องทำเองและพุทธองค์เนี่ยอาศัยพระเมตตามากนะ พุทธองค์จะไม่สอนธรรมะก็ได้ แต่เมื่อไม่สอนธรรมะจะกลายเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ารู้เฉพาะพระองค์ แต่ที่เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เพราะมีพระ มหากรุณาธิคุณ แสดงทำให้คนพ้นทุกข์อยากให้คนพ้นทุกข์ต้องการคนพ้นทุกข์ ถึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมบูรณ์ นี่ ท่านสอนทางไว้ ทุกสิ่งทุกประการ เพราะฉะนั้น อัดอั้นอยู่ในใจ ก็ถือว่าอาจจะเป็นการสร้างบารมีของผมในส่วนหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นวิริยะบารมีอาศัยความเพียร ปัญญาบารมีอาศัยความรู้ ซึ่งมีเท่าที่รู้ ความรู้นี้อาจจะเกิดผลจากการ สุตตะการฟังจินตะการขบคิดหรือว่าการภาวนาการทำเห็นผลจึงมาพูด แต่ต้องยอมรับว่าไม่ได้มีเจตนาจะโอ้อวดประการใดไม่มีอะไรจะโอ้อวด แต่ต้องการที่จะพูดสิ่งที่ตัวเองเห็นผลว่าดีดีนะครับ เอาง่ายมีใครมาด่าผมหรืออะไรเกิดขึ้นกับผมเนี่ยพอเอาธรรมะมา ว่าทุกอย่างมันเกิดที่ตัวเราไม่โทษใครเลยดูตัวเราถ้าเราทุกข์เราจะไปบั่นไหวไปตามก็ไม่อ๋อมันโลกธรรม คนนินทาสรรเสริญเราต่อหน้าเขาก็นินทาเราได้คนคนเดียวกัน มันเป็นธรรมดา สำคัญเราอย่าหวั่นไหวไปตามพยายามนะเรายังปุถุชนมันก็มีหวั่นไหวบ้าง จะทำให้เหมือนแท่งศิลาแท่งทึบไม่หวั่นไหวเพราะแรงลมถือว่าประเสริฐละนี่คือฝึกเต็มที่ ต้องมีลาภแล้วก็มีเสื่อมลาภมียศเขาตั้งยศได้เขาก็ถอดยศได้ก็มีเยอะแยะนี่ฮะ แม้ในพระสงฆ์วงการสงฆ์ก็มีฮะตั้งแล้วก็ถูกถอด นะหน้าทางโลกใช่ไหมตั้งตำแหน่งแล้วตำแหน่งนี้ก็ถูกถอดก็มีมันธรรมดา สรรเสริญนินทาสุขทุกข์สุขทุกข์ธรรมดาแต่ไม่ว่าเราจะถูกทั้ง อารมณ์ฝ่ายดีเรียกว่าอิทธารมณ์ที่ต้องการ ลาภยศสุขสรรเสริญหรือว่าอนิจฐารมณ์ อารมณ์ที่ไม่ต้องการ เสื่อมลาภเสื่อมยศนินทาทุกข์เนี่ย มันเป็นธรรมดาแต่เราจะทุกข์เราก็ต้องอยู่มีธรรมะจะสุขก็ต้องมีธรรมะจะถูกนินทาก็ต้องมีธรรมะสรรเสริญก็มีธรรมะจะมีลาภหรือไม่มีลาภจะมียศหรือไม่มียศเรามีธรรมะนี่ประเสริฐ เนี่ยต้องรู้อย่างนี้ฮะเนี่ยธรรมะสอนผมรู้อย่างนี้ผมอยากจะพูด ความจริงแต่เวลาจะพูดนี่ครับผมต้องสงบใจก่อน อย่าให้อะไรมากวนใจ เมื่อกวนใจใจมันแกว่งแล้วเราจะพูดอะไรไม่ได้และไม่ต้องพูดธรรมะ ดังที่กล่าวแล้วพูดวินัยขัดใจพระพูดธรรมะขัดใจโยมขัดนี่คือไม่ใช่ขัดคอขัดอะไรขัดให้สะอาดให้เงางามนะครับ เนี่ยเจตนาเป็นอย่างนี้และชื่อว่ากับผมเห็นผลเวลาพูดผมจะสดใส เพราะผมได้บุญตรงนี้ในส่วน ไม่ใช่ว่าจะแสดงธรรมนะแต่มันมีข้อหนึ่งว่าปฏิ ทานามัยบุญที่การให้บุญที่เกิดจากการให้ส่วนบุญให้บุญก็ได้บุญมาด้วย ธรรมเทศนามัยการกล่าวธรรมะ กล่าวคติ กล่าวไปก็ได้บุญมาด้วย ฟังธรรมะบางทีผมก็ชอบฟังในนี่ก็เยอะโซเชียลแล้วก็ได้บุญจากการฟัง เนี่ยทำบุญได้หลายอย่างไม่ต้องเสียเงินเลยนะ เสียเงินมีอยู่ข้อเดียวทานไม้บุญด้วยก็ได้ให้ทาน แต่ถึงไรเราก็ต้องทำให้ครบถ้วนเหมือนบารมีเราต้องทั้งสร้างทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาทำให้ครบบารมี10ประการวันหนึ่งเราต้องได้อย่างน้อยก็ให้ทาน บาทหนึ่งก็ยังได้เนี่ยประทานโทษนะ เรามีเราก็เตรียมมาใส่กำจัดในใจเราแล้วให้ย้อนหลังเราใส่ไป มาเต็มหรือไม่เต็มเราก็ไปทำบุญในวัด บูชา ถวายเป็นกำลังบูชาพุทธศาสนา เนี่ย เราทำได้ตลอดทานศีลในใจ กำหนดหรือแน่ๆละอยู่กับตัวเราให้ได้ คนเราถ้าอยู่กับตัวเองไม่ได้น่าสงสารน่าสมเพชจริงนะบางคน อยู่กับตัวเองไม่ได้เลยต้องมีพวกอยู่กลัว น่าสมเพชมากคนที่อยู่กับตัวเองไม่ได้เป็นคนน่าสมเพช เพราะอะไรครับเวลาเกิดเราเกิดมาคนเดียวเวลาตายเราตายคนเดียวแต่ทำไมเวลาไม่อยู่คนเดียวไม่ได้ แต่คนที่เก่งยิ่งกว่านั้นคืออยู่กับใครก็ได้ มีครอบครัวก็อยู่ครอบครัวได้มีสังคมก็อยู่ได้อยู่คนเดียวก็อยู่ได้เนี่ยเก่ง คนนี้รอบจัดรอบด้าน แต่ที่สำคัญสุดท้ายแล้วก็อยู่คนเดียวคือมาคนเดียวอยู่คนเดียวอยู่ความสงบอยู่กับใจเราให้ได้ แล้วไปด้วยใจสงบเนี่ยไปดี สุคติอย่างนั้นเกิดเป็นคน สูงออกไปเป็นเทวดาเป็นพรหม หรือสิ่งใดปณิพานเนี่ยนะ อย่าไปตก อบายภูมินะ หมาแมวสัตว์เดรัจฉานนี่อบายภูมินะครับแต่มันยังสูงกว่าสัตว์นรกเปรตอสุรกาย อบายภูมิเสีย เกิดหมาแมวก็ไม่ดีเหมือนกัน ก็เป็นคนดีพัฒนาให้ดี พัฒนาสูงเยี่ยมสร้างทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาก็ผมพูดภาษาบาลีนะ ครบถ้วนเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังได้นี่บารมีทางสร้างในโลกมนุษย์ดีประเสริฐที่สุด เพราะท่านบอกว่า กิจโฉมนุษย์สัพปติระโภการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นของได้ยากเราได้มาแล้ว กิจฉัง มัจจนะชีวิตตังความเป็นอยู่ของสัตว์ในโลกก็อยู่ยาก มันอยู่ยากอยู่แล้วแต่ทุกวันนี้นะ ไฟไหม้ น้ำท่วมแผ่นดินถล่ม นึกถึงคำเขาบอกว่าคนกินสัตว์สัตว์กินพืชยืดชีวิตพืชมีสิทธิ์กินดินสิ้นสงสัยแต่ว่าทุกวันนี้ความหมุนเวียนเปลี่ยนมาน่าสนใจ ว่าทำไมไฟน้ำลมดินกับกลืนกินคนทุกวันนี้ไฟน้ำดินกินคนไม่เป็นธรรมชาติแล้ว นี่ มันก็เป็นทุกข์ เนี่ยธรรมชาติ เพราะฉะนั้น ผมพูด ว่า ทุกวันเนี้ยวัตถุนิยมคนถูก หลอกง่ายก็เพราะความโลภในใจตัวเนี่ยไม่ต้องไปโทษเขาดอกมันธรรมดาของโลกอยู่แล้ว มิจฉาชีพในโลกนี้มันโหดร้ายเราต้องชนะตนเองเราต้อง ระวังความโลภความโกรธความหลงในตัวเรามันมีสิ่งที่ยั่วให้รักให้โลภให้โกรธให้หลงซึ่งจะทำให้ผิดศีลธรรมเยอะถ้ารักในศีลธรรมก็ไม่เป็นไรอย่างคนฆราวาสมีผัวมีเมียได้เนี่ยฮะ แต่ก็ต้องมีศีลยินดีคู่ของตน เรียกว่าสัทธารสันโดษ ยินดีสิ่งใดพอใจสิ่งนี้มันก็อยู่ได้ แต่นอกเหนือกว่านั้นบางทีก็วุ่นวายกันเงินทองกันนะแย่งอาหารกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคูถพิศวาสแย่งอำนาจเป็นใหญ่ วุ่นวายเกิดสงครามกันก็เพราะ โลภโกรธหลง ความรักในตัวใจในตัวของเรานี่แหละเราชนะตัวได้ถือว่าสร้างสันติสุขแก่โลกสร้างสติแก่ตัวเท่ากับสร้างสันติแก่โลก สวัสดีครับ